เลย ของไส้ทองนะครับ ถ้าเป็นบั้งไฟขนาดทองพี่น้อง นับออก
นะครับ ทอ 6 เด้อ
ฐานหนึ่งนะครับ นับออกสีไกลๆแน่ หน้าหกนะครับ งวกเบิ้งมันที่งวกเบิ้งไฟดำ
เอาเลยนะ ผู้ใดฝากคาโลมาได้เห็นวัตถุบาทนุ่มฝากนะ เจิมกันเถอะ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอให้ทีมงาน เทพไทรทอง บันเทิงศิลป์ อินคอนเสิร์ต จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป ของฝากจากเมืองศรีภูมิ ครับ บั้งไฟครั้งนี้มา
โอ้ย
เมืองน้อยนะครับ มาจากเมืองศรีภูมิ ขอได้บานเด้อ ขอบริเวณนี้นะครับ ให้ตากล้อง
เลย
ครับ ขอบริเวณนี้ให้ตากล้องเฮ็ดเวียก
ไป ไป ไป
ไปครับ เป็นเกลียวนิด
ๆ แหลมบ่ เบรกได้บ่
เกลียว อย่าดังลูก อย่าดัง
เบรก
มาตาม
ทอ 6
40 50
เบรก เบรก
ตีลังกาเบิด
บินสูง
มือมันหลาย
หัวไฟเปิด เบา
ใส่หัวเป็นตัวเดินนิ่มๆ ควันยังติดบาง
ๆ ดูกันไปเรื่อย
โอ้ เบา เบา เบา
ๆ บ่อยากพลาด เบาดี เบาดี
เบาดี เบาดีนะครับ ไทรทองเด้อนี่
หางด้านซ้าย
ทอ 6 อีกต่างหาก
ถูกต้อง 100 ผ่านไป
100 ผ่านไปครับ
นะครับ นิ่งมากๆ ด้วยท่านเด้อ
เบาแฮง
นิ่งมากๆ นะครับ
แปะเสียบ
เป็นสูตรเฉพาะของทางค่าย
หางโค้งรับลม นะ ดูกันไปเรื่อยๆ นิ่ง เบา
ตรงๆ เลยนะครับนี่ ตรงๆ หัวในงาน
โยกหมุนเบาๆ50ผ่าน200นะครับ
เอาไปเอาไหมมันตรงกันบ่
270ผ่าน
แมนบานจังแมน
โอ้นาฬิกาฟาดกับปลาซะบ่ สายตาบดี
ครับ
80ผ่าน
ถูกต้อง
คอยโยกคอยลดระดับเบาๆ หมวก60ไปที่
หมวกกันบ่
หมวกมีหมวก60ก็มีนะครับ
อ๋อครับ
60ก็สิหวานเจี๊ยบตัว ข่อยบ่เคยเห็นทองหกจักเถื่อ หวานหวาน ข่อยเลยจ๋าบ่ถือ หูแต่ว่ามันสิผ่านนะครับ
ครับ25ผ่าน
เอาดีเบาดี ตามนี้ละประหลัด
ครับแปะแปะเลข400
ครับ
แปะแปะเลข400
โยกเบาๆ
ครับพี่น้องเบิก
50ผ่าน
ครับเบิกใจแล้วก็หันมาฐานที่2เลยนะครับเบิกใจกันละมาฐานที่2นะครับ ครับเลขสูงสุดมีฮอด60พอหมอง
ก็ผ่านแล้ว60
ครับจังหวะนั่นละให้เพื่อนเบิกใจเลยนะครับ
เบิ่งเลข400น้ำหนาบัน
ครับผม
อุ้ยคือเก่งครับ
ของแท้ของแท้
80ผ่าน บ่ฮอดบ่ฮอดก็สร้างมันเถอะ
ฮอดเป็นสิบ่ฮอด บ่ฮอด
พูดเพราะๆได้400 90ผ่าน ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศด้วยท่านเด้อ ตามลงมา เฮิม พูดไพเราะให้405วิ
405 คะแนน